จะรู้ได้ยังไงว่าเขาแอบชอบเราเอาแล้วเราจะไปดูได้ยังไงเหรอว่าเขาแอบชอบเราวันนี้ก็งงเหมือนกันกับคำถามคุณหมอฟ้า
ค่ะ ก็เขาใช้อยู่อะคำว่าแอบนะลูกถ้าแอบเนี่ยมันก็ต้องไม่รู้ไหมถ้าเขาอยากให้เรารู้เขาก็ต้องไม่แอบสิ
เออต้องเปลี่ยนคำถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเขาชอบเราจะดีกว่าอืม
ถ้าอยากรู้แบบนี้ ถ้าอยากรู้แบบนี้ถามเพื่อนเขาคนใกล้ตัวเขาน่าจะดีกว่า
อืม
สมมติถ้ามีอะไรทำให้เราสงสัยอะนะหรือถ้าอยากให้เขาชอบเราเราก็ต้องทำหาโอกาสไปในที่ที่แบบเจอเขาได้บ่อยๆจะได้แบบมีโอกาสเขาเรียกว่าคุยกันสานสัมพันธ์กันไม่ใช่แค่เล็งอยู่ห่างๆนะคะ
ค่ะ
หรือไม่งั้นถ้าแบบอยากรู้แบบว่าแอบชอบจริงหรือเปล่ามันหมดหนทางแล้วถามเพื่อนก็เพื่อนก็ไม่บอกหนูก็ไปดูดวงเอาลูก
อืม
เราก็ไปมูไปใส่มูไปดูดวงเอาว่าแบบเออตกลงเขาชอบเราไหมถ้าเกิดว่าไปดูดวงแล้วเขาบอกว่าชอบก็ก็อาจจะใช่ละมั้ง
<laughs> เอาจริงๆรู้แหละคนเรามันจะมีเซนส์นะน้องน้องถามมากันน่ารักวันนี้รู้สึกกระชุ่มกระชวยเพราะมีคนถามมาหลากหลายเพศแล้วก็หลากหลายวัยมาก
เอาวัยรุ่นน่ารักน่ารักน่ารัก
รักคืออะไร